รีวิว อุปกรณ์ เขาเรียกว่าอุปกรณ์ตัดแต่งเล็บนะครับ ซื้อมาจาก Lazada นะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ชิ้นนะครับ รูปลักษณ์สวยงามนะครับ พร้อมกล่องใส่สวยหรูนะครับ กดเปิดง่ายดาย อันนี้ จะเป็น ที่ตัดเล็บอันใหญ่นะครับ อันนี้เป็นกรรไกร น่าจะไว้ตัดขนจมูกหรือว่าตัด ขน หรือผมอะไรนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เป็นอะไร อันนี้น่าจะ เล็บขบนะครับตัดเล็บขบ น่าจะคมอยู่นะ อันนี้ คืออะไรอะ ไว้แยง เวลาตัดเล็บขบ ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ อันนี้ แหนบ ไว้ถอนขน อะไรเงี้ย อันนี้ ตะไบ ใช้ได้จริง ตะไบเล็บ ใช้ได้จริง อันนี้อะไร ไม่รู้ ตรงนี้ส่วนตรงนี้คม ไว้ถากเล็บอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ เป็นลักษณะใบเลื่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็คมนะครับ แล้วแต่จะนำไปใช้ไม่รู้ใช้ทำอะไรเหมือนกันนะ ไม่ใช่ช่างตัดเล็บ นะ อันนี้ อะไรกัน แต่ทุกชิ้นจะมีรู้สึกจะมีรูนะ ไม่ร้อยอะไรได้นะ อันนี้ก็เป็นส่วนคมนะ อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง ที่มันจะเหมือนกับ อันนี้ปะคล้ายๆกัน แต่อันนี้คม แล้วอันนี้ ไม่ทำอะไรก็ไม่รู้อะนะ นี่น่าจะ อะไรอะ ไม่รู้ ถ้า นี่เล็บหรืออะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ส่วนเนี้ย ที่กดสิว อันนี้ก็ ที่อะไร แคะขี้หูนะครับ อันนี้เป็นที่ตัด ซึ่งมี ส่วนโค้งอันนี้น่าจะไปตัดพวกเล็บขบ หรือว่าข้างๆเล็บนะ สามารถเข้าไป ตัดในส่วนที่ว่ากรรไกรใหญ่เข้าไม่ถึงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ที่ตัดเล็บอันเล็กนะครับ โอเค หมดแค่นี้ ทั้งหมด 1 2 3 4 เอ้า มีอีกอันหนึ่ง เกือบลืม เกือบไม่เห็น เยอะจัด โอ้โห อะไรวะเนี่ย ดึงก็ยาก เดี๋ยว อันนี้ก็เหมือนเป็นเหมือนตะไบนะ ใช้งานได้จริง คมมากเลย ตะไบได้ดีมาก อันนี้ ใหญ่ ใหญ่ดีนะ โอเคครับผม จบรีวิวเพียงแค่นี้ เสียงเริ่มก่อกวนแล้วครับ